ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า มีอัยการหนึ่งท่าน ที่ทำคดีน้องแตงโม เป็นอัยการศาลสูง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาเรียกว่าอัยการศาลสูง ภาคหนึ่ง อัยการท่านนี้ ท่านเป็นคนตรงมาก เรียกว่าตรงเหมือนไม้บรรทัด ท่านเชื่อเหมือนผมว่า น้องแตงโมถูกฆาตกรรม ท่านถูกสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ท่านก็ไปสั่งให้ตำรวจทำอย่างนั้นอย่างนี้ สอบเพิ่มเติมอย่างนั้นอย่างนี้ ตำรวจไม่ทำ ท่านเลยตัดสินใจ ย้ายตัวเองออกจากภาคหนึ่ง มาอยู่ส่วนกลาง สามปีผ่านมา ผมได้พูดคุยกับท่านอัยการ ว่า ทำไมถึง ตรงเป็นไม้บรรทัดแบบนี้ ท่านถามผมว่าอัจฉริยะวันนี้เขาไปทำลายหลักฐานไปหมดแล้วเหรอ ผมบอกว่าท่านครับ ผมยังมีหลักฐานอีกเยอะยังไม่ได้เปิด แต่วันที่ ดี เอส ไอ ขอเชิญท่านมาสอบปากคำ ต้องรบกวนท่านมาให้ ความรู้ด้วยนะครับ ท่านรับปากนะครับว่า จะมาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ ในการทำคดีน้องแตงโมเมื่อสามปีที่แล้วครับ พี่น้องประชาชนครับ ดังนั้นเนี่ย เรารู้ถึงขนาดอัยการ ยังเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมเลย นะแล้วก็ยอมย้ายตัวเองออกจากอัยการศาลสูง ซึ่งเป็นอัยการตรงไม้บรรทัด ออกจากพื้นที่ภาคหนึ่งมาอยู่ส่วนกลางพี่น้องประชาชนครับ เห็นไหมครับอัยการดีก็มีครับ อัยการไม่ดีก็มีครับ นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง สามปีที่ผ่านมา เก็บเอาไว้ ในใจ นะ เอาละ มันไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะ พี่น้องประชาชนครับ คุณหมอนิติเวชคนสวยผม ผมก็แปลกใจนะ เวลาที่มีคนไปบริจาคโลงศพห้าสิบโลง จำเป็นจะต้องมีหมอนิติเวชเนี่ย ไป take care ดูแลไหม อันนี้ผมก็ไม่ยืนยันนะว่ามันต้องมีหมอนิติเวชไปยืนยันไหมต้องไป take care ไหม พี่น้องประชาชนครับ คุณอ้ำ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ คุณแยม เจ้าของเว็บพนันออนไลน์และคลิปโป๊นะเว็บโป๊นะครับ ไปกับคุณแชมป์ ไปกับคุณปอ ไปกับอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้ เนาะ บังเอิญบังเอิญเลย คุณหมอคนสวยที่เป็นหมอผ่าพิสูจน์ศพคดีน้องแตงโมเนี่ย ลงมา take care ดูแลคุณปอคุณอ้ำคุณแยม อาจารย์อุเทนคุณแชมป์ มันบังเอิญไปไหมครับพี่น้องประชาชนครับ ก่อนคุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ย คุณอ้ำคุณแยมเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่ถูกกองปราบปรามจับกุม จำคุก คุณอ้ำยี่สิบปีมั้งคุณแยมสักห้าปียึดทรัพย์สินได้จำนวนมาก ไปกับคุณแชมป์ ไปกับคุณปอ ที่รู้จักนักการเมืองมหาศาล เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารู้จักใครมั่งคุณปอเนี่ย คุณปอนี่ยิ่งใหญ่จริงในวงการรถหรูในวงการ บันเทิงนะอันเนี้ย แต่คุณหมอคนสวยผมนี่ไงครับ ไป take care ดูแลคุณปอคุณอ้ำคุณแยมบริจาคโลงศพห้าสิบโลง และแบบเนี้ย มันจะมีความเป็นกลางได้อย่างไร เมื่อคุณหมอคนสวยผมเนี่ย ไปรู้จักคุณปอก่อนที่จะมีการผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไปดูรูปเลยครับ ใน ไอ จี นะตอนนั้นผมได้มา ไอ จี ของ คุณปอมั้งหรือ ใน เฟซบุ๊ก ของคุณปอผมจำไม่ได้ละนานละสามปีที่แล้วเนี่ยนะ แต่คุณหมอคนสวยเนี่ย เขาไป take care คุณปอคุณอ้ำคุณแยมอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้ คุณแชมป์ ไปบริจาคโลงศพห้าสิบโลงคุณหมอคนสวยเนี่ยมา take care ดูแล แล้วบังเอิญบังเอิญคุณหมอคนสวยผมเนี่ยเป็นผู้ผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมผมไม่ขอหมายศาลขอผลดิจิตอล ถ้าการผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมคุณหมอคนสวยผมไม่ให้ ขอหมายศาลสองครั้งคุณหมอคนสวยผมไม่ให้เชิญคุณหมอมาสอบปากคุณคุณหมอมาเป็นพยานในศาลอาญาในคดีหมิ่นประมาทคุณหมอบอกไม่ว่าง นะแล้วมันยังไงเนี่ย คุณหมอคนสวย ไม่เป็นไร วันจันทร์นี้ผมให้ทนายความผม ไปยื่นหมายศาลต่อศาลอาญา ขอผลการผ่าพิสูจน์ศพดิจิตอล จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์พันเพชร จากคุณหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ จากผู้การ นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ขอสามหมายเลย เดี๋ยวผู้การนิติเวชบอกเป็นอำนาจของหมอใหญ่เดี๋ยวหมอใหญ่บอกเป็นอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผลนิติเวชถือว่าเป็นเอกสารราชการ ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่นั้นเมื่อมีหมายศาลจากศาลอาญาไป และมีผลได้เสียในคดีน้องแตงโมเป็นความลับ ที่ ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะเพราะมันไม่ใช่เป็นความลับของทางราชการ แล้วก็ คุณแม่น้องแตงโมอนุญาต อยู่แล้วเพราะผมเคยไปเอาผลนิติเวชของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมา เป็นภาพไฟล์ดิจิตอล แต่ทำไมคุณหมอนิติเวชคนสวยผม ไม่ยอมให้ผลนิติเวชที่เป็นไฟล์ดิจิตอลในการผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณภาพไฟล์ดิจิตอลมาให้ผม ผมก็จะรู้เลยว่า วันที่คุณผ่าพิสูจน์ศพเนี่ย วันนั้นเนี่ย คุณเข้าเวรหรือไม่เป็นเวรของคุณหรือไม่ นะข้อที่หนึ่งคุณเข้าเวรวันนั้นหรือไม่ เป็นเวรที่คุณต้องผ่าพิสูจน์ศพหรือไม่ แล้วก็ศพที่คุณรับไปเนี่ย น้องแตงโมมีบาดแผลหรือไม่ หรือมีการไปสร้างบาดแผลภายหลังซึ่งอันเนี้ย ผมไม่ยืนยัน อาจารย์ดิเรก ธนานนท์วิวาทเนี่ยที่เป็นคนคุมคดีแตงโมเนี่ย ถูกสั่งห้ามยุ่ง คดีน้องแตงโม พี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่า อาจารย์ผมเนี่ย อาจารย์ดิเรก ธนานนท์วิวาทเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านพิสูจน์หลักฐานมือหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีครูบาอาจารย์ก็คือ คุณธวัชชัยเมฆวิสัยสุขก็เป็น อดีตผู้การพถมือหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน นี่อาจารย์ดิเรกนี่เป็นอาจารย์ผมนะ อาจารย์ธวัชชัยก็เป็นอาจารย์ผมนะในการสอนพิสูจน์หลักฐาน คิดดูว่า ได้มีการคุยกับผมหลายเรื่อง เมื่อสามปีก่อน ดังนั้นกระโปรงกระติกเนี่ย ทำไมตำรวจหรือพถไม่ขยายผลต่อว่า ไอ้บาดเลือดเนี่ยของกระติกเนี่ย มันเกิดก่อนเกิดหลัง เบิร์นผลพถเนี่ย เขาให้มาเขาบอกทีเลยบอกว่าพบเลือดกระติก ที่กับพบเลือดแตงโมที่กระโปรงกระติกเข้าได้กับน้องแตงโมแค่นั้นเองเขาไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมามากกว่านั้น เราได้เห็นการทำปูสกายของเรือลำที่เกิดเหตุ นะครับ เขาเรียก aluminum test ภาษา ภาษาวัยรุ่นเขาเรียก aluminum test แต่ เนื่องจากเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ มีการใช้ระบบปูสกายในการสาดหาคราบเลือดเขาเรียกสารเรืองแสง ผมร้อง ตำรวจให้มีการตรวจใหม่ ร้องอัยการให้มีการตรวจใหม่ ไม่มีใครทำให้ ไม่เป็นไรสามปีที่ผ่านมาไม่ว่ากัน ที่สำคัญที่สุดคืออะไร เราได้หลักฐานมาเป็นกองเลยจะพิสูจน์หลักฐาน เพราะว่ากระโปรงของกระติก มีคราบเลือดน้องแตงโมเข้ากันได้กับน้องแตงโมแต่กระติกไปออกรายการโหนกระแสไปดูได้เลย บอกว่า เลือดเนี่ยเกิดจากเสื้อแตงโม ไม่ใช่กระโปรง แต่ผลนิติ วิทยาศาสตร์ของพอถอตรวจพบคราบเลือดกระติกของน้องแตงโมที่กระโปรงด้านหน้าจะบอกว่าน้องแตงโมมีประจำเดือน ประจำเดือนมันต้องอยู่ด้านตูดไม่ใช่อยู่ด้านหน้า แต่ของกระติกกระโปรงที่เลือดเลือดน้องแตงโมอยู่ที่ด้านหน้า ไม่ใช่เกิดจากประจำเดือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่ชัดไหมครับ กระติกมีคราบเลือดน้องแตงโมอยู่ที่กระโปรงด้านหน้าไม่ใช่ที่เสื้อ หรือที่ ด้านหลังอย่างใดดังนั้นจะบอกว่าเลือดนี้เป็นประจำเดือนของน้องแตงโม ตำรวจทำไมไม่ขยายผลนะครับว่า <coughs> เลือดนี้เก่าหรือใหม่ เอาละ มันไม่ใช่เพียงแค่นี้ พี่น้องประชาชนครับ ในอู๊ดเนี่ย ในอู๊ดเนี่ยนะอู๊ด เอ็น บี ซี เนี่ยนะหรืออู๊ดเพื่อนของ บอล เอ็น บี ซี นะครับ มีการเนี่ยไปถอดใบพัดเรือ เจตนาไม่เจตนาไม่รู้ระดับเซียนอู๊ด เอ็น บี ซี ผู้เชี่ยวชาญอู๊ดเนี่ย จี พี เอส เนี่ย ไปถอดเรือ ที่จะมีการจำลอง โดย อาจารย์ผมเอง อาจารย์ดิเรกธนานนท์วิวาท ซึ่งเป็นผู้บัญชาการพอถอ ปัจจุบันที่เป็นที่ปรึกษามั้ง นี่เป็นอาจารย์ผมเองนะสอนผมกับมือ